สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคมวันพฤหัสบดีเมื่อวานนี้เรามาดูบทสรุปกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจาก เมื่อวานนี้นะเราทำสูตรอะไรเข้ามาบ้างนะนี่วันเมื่อวานออกหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยนะ พิเศษเนี่ยออกศูนย์ห้าสอง นะเราวิ่งสองใช่ไหมสองเข้ามาตำแหน่งหน่วยบน เนี่ยไอ้นี่ตัวฟันเรา ส่วนตัวล่างหลุดนะ ธรรมดาบนนี่บทสรุปก่อนเอออ้างอิงก่อนนะครับบนเนี่ยเราวิ่งสองสี่ นะครับออกหนึ่งแปดสองมีไหมครับมีแปดมีสองนี่ครับมีสองวิ่งสองเข้าสองเข้าหน่วยบน นะแปดมีไม่มี นะแปดสองสองแปดนี่ชุดนี้นะครับเป็นสลับตำแหน่งได้ด้วยนะเพราะเป็นเลขวิ่ง นี่คือธรรมดาบนล่างล่ะล่างเราวิ่งแปดสี่ออกอะไรออกเจ็ดแปดมีไหมเจ็ดแปดแปดเจ็ดมีเรียบร้อยสวยงามบนล่างธรรมดา ไอ้นี้เป็นตัวสูตรนะในสูตรนี้เราเข้ามาเด่นเลขเด่นสูตรเลขเด่นบนหนึ่งแปดสองเลขสองเข้าสูตรเด่นล่างนี่อ่าสองเจ็ดแปดเจ็ดแปดเข้านะ ส่วน วี พี เป็นไงเราวิ่งหกสี่ออกไหมมีเลขสี่แถมท้ายนะครับ สี่มีแถมมีมีสามมีสี่นะสาม สี่ สองตัวล่างเข้ามาอยู่โอเคนี่คือการดูคร่าวๆวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ วันนี้ครับสิบแปดสิงหาฟันสองครับอ่าสองชน ฟันสองรองห้าแปดห้า สองแปด สองห้านะครับแปดห้า สามชุดนี้ครับสองแปดไปกลับก็หกชุดนะสองแปด แปดสอง สองห้า ห้าสอง แปดห้า ห้าแปดนี่นะครับวันนี้สิบแปดสิงหา ถ้าเป็นบนนี่ เน้นแปดศูนย์ พิเศษนะครับพิเศษบนเน้นแปดศูนย์ อันนี้ใช้สูตรวินกระทบชนร้อยสูตรนะครับคอมพิวเตอร์คำนวณอาจารย์ก็สรุปมาเป็นแผ่นสไลด์ให้ เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าถ้าจะเข้าไปดูช้าๆนะครับดูโดยรวมเข้าไปดูในไลน์กลุ่มครับไลน์กลุ่มฟรีครับ ไลน์ ไอ ดี เค ที วี เก้าเก้าเก้า ครับ ในล่างครับสองกับแปด พิเศษล่างสอง แปด ธรรมดาบนครับ แปดสอง สามตัวบนแล้วแปด แปดสองห้า แปดสองห้าเนาะ ธรรมดาล่างครับสองห้า สองห้าห้าสอง แล้วปิดท้ายด้วย วี พี ครับ แปดห้าห้าแปด สามตัวบนแปดห้าสี่ โอเคครับเรียบร้อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โอเคครับเรียบร้อยสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมครับนี่ครับ ไลน์ดีตัวนี้เนาะ ฟรีครับ